สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับพวกเรา OkaeriStudio กันอีกครั้งนะฮะ และวันนี้เราก็ได้เดินทางจากกรุงเทพไปยังหัวหินครับ ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าหัวหินนั้นก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่หนึ่งเลยทีเดียว โดยครั้งนี้นะฮะ พวกเราก็ได้ขับรถมาจากกรุงเทพกันก็จะใช้เวลากันประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนิดๆเท่านั้นเอง และที่แรกที่เราหยุดแวะกันนะฮะ นั่นก็คือ Something to Feel Cafe ซึ่งเลมอนไปเจอมาจาก Instagram นั่นเอง และแน่นอนครับว่าครั้งนี้ทาโวก็ยังอยู่กับเราอีกเช่นเคย สำหรับที่ Something to Feel Cafe แห่งนี้นะฮะ ก็จะมีจุดให้เราถ่ายรูปกันมากมายเลยทีเดียว ตั้งแต่หน้าร้านไปจนถึงหลังร้านเลยล่ะฮะ และเมนูที่พวกเราเลือกกันในวันนี้ก็คือครัวซองกับคาเฟ่ลาเต้ สำหรับใครที่ชอบครัวซอง ลองมาชิมที่ร้านนี้กันดูได้นะฮะ แน่นอนครับว่าตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมกันแล้ว ซึ่งในครั้งนี้โรงแรมที่เราเลือกนั่นก็คือ Intercontinental หัวหิน Resort เห็นเดมอนบอกว่า โรงแรมนี้คนญี่ปุ่นชอบมาพักกันนะ หลังจากเช็คอินกันเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะไปที่ห้องพักกันแล้วล่ะฮะ แต่สำหรับในครั้งนี้นะฮะ ซึ่งเป็นการมาเที่ยวโดยการพาทาโวเนี่ยมาพักผ่อนเฉยๆ เราจึงตัดสินใจเลือกห้องที่ถูกที่สุด แต่ก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่าทางโรงแรมได้อัปเกรดห้องให้กับพวกเรานั่นเอง แอบบอกไว้นิดนึงนะฮะ เพราะว่าเห็นเลมอนเขาบอกมาว่า Image หรือภาพลักษณ์ของโรงแรม ห้า ดาวในหัวหินเนี่ยนะฮะ สำหรับเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใหญ่มากด้วยพื้นที่อะไรพวกนี้มันแพง แต่สำหรับที่นี่บอกเลยครับว่าเลมอนบอกว่ามันกว้างมาก ทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องนอนเนี่ยเกินกว่าที่คาดไว้เยอะเลย สำหรับห้องพักของเราในครั้งนี้ฮะ ก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นกันมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่พวกเราเนี่ยมากัน สาม คนครั้งนี้ก็เลยมีการ add extra bed เข้าไป ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ห้องอ่ะดูเล็กลงกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็อยู่กัน สาม คนได้สบายๆฮะ อบอุ่นดี และอย่างเคยครับ ว่าเมื่อเราเก็บกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินสำรวจรอบๆโรงแรมดู
ตรงนี้คือจุดถ่ายรูปที่เห็นในอินสตาแกรมบ่อยๆ
และก็ตามที่บอกฮะว่าโรงแรมแห่งนี้ค่อนข้างจะมีพื้นที่กว้าง กว่าเราจะเดินไปถึงหาดเนี่ย ถือว่าออกกำลังกายกันได้เลย แต่ก็แน่นอนนะฮะว่าระหว่างทางเดินเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะ
โอ้ สระว่ายน้ำกว้างมาก
<laughs> โอ้ได้ดูจริงมากเลยล่ะฮะ ก็ตามนั้นฮะสระว่ายน้ำกว้างมาก แต่พอเดินเลยมานิดนึง สองข้างทางเนี่ยก็จะมีร้านอาหารและบาร์เปิดให้บริการอยู่ และแน่นอนฮะว่าเมื่อมองตรงออกไปก็จะได้เห็นกับทะเลและหาดทรายอยู่ตรงหน้าเลยล่ะ เอาละฮะ และแล้วมื้อเย็นของเราก็มาถึงแล้ว วันนี้จะเป็นอาหารกรีซ แน่นอนครับว่าพอพูดถึงหัวหินเนี่ย ก็จะนึกถึงร้านอาหารอร่อยๆมากมายกันเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไปฮะว่าพวกเราได้เลือกร้านอาหารกรีซที่ชื่อว่า Organ หลังจากที่ตกลงเลือกอาหารที่เป็น main แล้ว ทางร้านก็ได้นำ appetizer หก อย่างมาเสิร์ฟให้เราได้ทานเล่นๆกันก่อน บอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่า main ของเราจะสั่งมาแค่ สอง อย่าง แต่สำหรับ สาม คนทานเนี่ยก็ยังทำให้พวกเราอิ่มจนแน่นท้องเลยล่ะ สำหรับกิจกรรมช่วงเย็นมาหัวหินก็คงหนีไม่พ้นการไปเที่ยวตลาดกลางคืน หรือซิกาด้า Night Market นั่นเอง ซึ่งตอนที่โควิดระบาดหนักๆ ที่นี่ก็ปิดให้บริการไป แต่ก็โชคดีมากๆเลยล่ะฮะที่ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ที่นี่สวยมาก สะอาดด้วย
ก็จริงอย่างที่ว่านั่นแหละฮะว่าที่นี่ค่อนข้างจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างสวยงามเลย แล้วก็ที่สำคัญ ทั่วบริเวณก็ยังสะอาดมากๆด้วยล่ะ พวกเราก็เดินดูของกันอยู่ที่ซิกาด้ากันพักใหญ่เลยละฮะ แต่หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ไปตลาด night market ข้างๆ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่เหมือนว่าเป็นศูนย์รวมของตลาดขายอาหารนั่นเอง ซึ่งตรงนี้คนเยอะมากๆเลยนะ โอเคฮะ แล้วแล้วก็ถึงเวลาที่เรากลับมาโรงแรมกันแล้ว และแน่นอนฮะว่าเมื่อมาถึงโรงแรมก็ต้องขอเดินชมแสงไฟกลางคืนกันนิดนึง บอกเลยครับว่าที่นี่เปิดไฟกลางคืนแล้วสวยมากๆเลยล่ะ และก็เป็นอันสิ้นสุดวันแค่นี้ละฮะ ถึงเวลาที่พวกเราตั้งตารอกันแล้วฮะ นั่นก็คือมื้ออาหารเช้าบุฟเฟ่ของโรงแรมแห่งนี้นั่นเอง ซึ่งในส่วนของห้องอาหารที่จัดอาหารเช้านะฮะ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากล็อบบี้มากเท่าไหร่ และสำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเยี่ยมเลย มีเมนูต่างๆให้เราเลือกตักเลือกทานกันอย่างหลากหลายเลยนะฮะ และแน่นอนว่าอร่อยมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารไทย อาหารฝรั่ง หรือแม้กระทั่งโคคัต ก็รสชาติดีมากๆ และก็มีปริมาณให้เราเลือกสรรได้เต็มที่เลย
ดีมากมาก
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้วนะฮะ แน่นอนว่าความสนุกเนี่ยมันผ่านไปเร็วเสมอ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ชมมาจนถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา OkaeriStudio กันต่อไปด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ